สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของหลวงพ่อกลั่นธัมมโชติ แห่งวัดพระญาติการามนะคะ พระเกจิอาจารย์ที่เป็นเหมือนตำนานแห่งกรุงเก่าเลย ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยโอ้โห เต็มไปด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์บารมีเหนือธรรมชาติของท่านเยอะมาก วันนี้เราเลยจะไม่ได้มาแค่ไล่เรียงเรื่องเล่านะคะ แต่จะมาสำรวจกันว่าอะไรคือแก่นที่ทำให้หลวงพ่อกลั่นเป็นที่เคารพศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้
ใช่เลยครับ เพราะพอเราดูเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย จะเห็นว่าปาฏิหาริย์ของท่านมีหลายมิติมาก ตั้งแต่เรื่องที่ดูอบอุ่นหัวใจ อย่างเมตตาบารมีที่สื่อถึงสรรพสัตว์ได้ ไปจนถึงเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ อย่างอภิญญาและก็วิชาอาคม ซึ่งถ้าเรามองลึกลงไปนะครับ ทั้งหมดนี้อาจจะมีรากฐานมาจากสิ่งเดียวกันเลย ก็คือพลังสมาธิ และอำนาจจิตที่แก่กล้ามากๆครับ
ต่อสรรพสัตว์นี่แหละค่ะ ในหลายแหล่งข้อมูลเล่าตรงกันเลยว่าทุกเช้าหลังจากที่ท่านบิณฑบาตกลับมาถึงวัดปุ๊บ กิจวัตรแรกของท่านคือการโปรยข้าวให้ฝูงสัตว์เลย มีทั้งนกกาหมาไก่ลิงคือมากันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ และมันมีเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่ง ที่ชี้ให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ความเคยชินของสัตว์ที่มารออาหารเฉยๆนะ คือมีครั้งหนึ่งพระลูกวัดท่านสงสัย ว่าทำไมสัตว์พวกนี้ถึงได้เชื่องกับหลวงพ่อขนาดนี้ ท่านก็เลยคิดจะทดลองดู พอสบโอกาสที่หลวงพ่อไม่อยู่ ก็แอบเอาผ้าเหลืองของหลวงพ่อมาห่ม แล้วก็ทำทีเป็นเดินขึ้นมาจากท่านน้ำเลียนแบบเป๊ะๆเลย
แล้วผลมันยังไงคะ สัตว์พวกนั้นเข้ามาหาไหม
ไม่เลยครับ ปรากฏว่าฝูงสัตว์ไม่สนใจแม้แต่น้อยเลย แค่ชายตามองแล้วก็หันไปทางอื่น เหมือนกับรู้ว่านี่ไม่ใช่ตัวจริง เรื่องนี้มันบอกอะไรเราเยอะมากเลยนะ คือมันบอกว่าสิ่งที่สัตว์สัมผัสได้ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอก
เหมือนกับว่าพวกมันมีเซนส์พิเศษ รับรู้ถึงตัวตนข้างในได้เลยอย่างนั้นเหรอคะ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะที่พวกมันสัมผัสได้
ในทางความเชื่อนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากระแสแห่งเมตตา คือเชื่อกันว่าจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความคิดนะ แต่มันเป็นการแผ่พลังงานรูปแบบหนึ่งออกมา ซึ่งเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ สัตว์ต่างๆ ที่มีสัญชาตญาณไวๆอาจจะรับรู้ถึงกระแสพลังงานนี้ได้ดีกว่ามนุษย์เราด้วยซ้ำไปครับ
โอ้โห เหมือนเป็นคลื่นความถี่พิเศษที่สัตว์จูนติดได้ พอพูดถึงสัตว์ที่ผูกพันกับท่านเป็นพิเศษ ภาพจำที่ชัดที่สุดก็คงหนีไม่พ้นอีกา ใช่ไหมคะ ในแหล่งข้อมูลบรรยายภาพได้ชัดมากเลยว่า เวลาท่านพายเรือออกบิณฑบาตจะมีอีกาเป็นสิบๆตัวเลย บินมาเกาะที่หัวเรือจนกลายเป็นสีดำไปเลย
ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือพฤติกรรมของพวกมันครับ คือเวลาชาวบ้านมาตักบาตรอีกาทั้งฝูงจะพร้อมใจกันบินขึ้นไปวนรอบๆเรือก่อน รอจนชาวบ้านใส่บาตรเสร็จเรียบร้อย แต่ไม่มีตัวไหนโฉบลงมาจิกอาหารในบาตรเลยแม้แต่ตัวเดียว พอเรือออกเดินทางต่อ พวกมันก็จะบินกลับมาเกาะที่เดิม เหมือนเป็นองครักษ์ประจำตัวเลย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีบันทึกว่าเคยมีอีกาแย่งอาหารกัน ส่งเสียงดัง หลวงพ่อท่านแค่เอ่ยปากพูดเบาๆ ไม่กี่คำ อีกาทั้งฝูงก็หยุดทะเลาะกันทันที แล้วก็ก้มหน้าก้มตากินกันอย่างสงบเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการสื่อสารที่ข้ามสายพันธุ์ไปแล้วจริง ๆ
ความผูกพันนี้มันลึกซึ้งไปจนถึงวาระสุดท้ายของท่านเลยนะครับ มีบันทึกไว้ว่าในวันที่หลวงพ่อกลั่นมรณภาพ ปรากฏว่ามีอีกาเป็นร้อยเป็นพันตัวเลย มาจากไหนก็ไม่รู้ บินมารวมตัวกันที่วัด แล้วก็ส่งเสียงร้องระงมไปหมด แต่พอถึงวินาทีที่ท่านสิ้นลม อีกาทั้งหมดก็เงียบเสียงลงพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย แล้วก็บินจากไป
และพวกมันก็ยังกลับมาอีกครั้งในวันฌาปนกิจด้วยนะคะ บินวนเหนือเชิงตะกอน3รอบ เหมือนเป็นการอำลาครั้งสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นฝูงอีกามารวมตัวกันที่วัดพระญาติอีกเลย เรื่องนี้มันสะท้อนว่ากระแสแห่งเมตตาที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันเป็นสายใยที่เหนียวแน่นจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันคือภาพที่ยืนยันแนวคิดเรื่องพลังภายในได้ชัดเจนที่สุด เป็นบารมีที่แผ่ไปถึงสรรพสัตว์จริง ๆ จนเกิดเป็นภาพจำที่น่าอัศจรรย์ แล้วก็ถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้
พลังที่ท่านมีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตนี่ก็น่าทึ่งแล้วนะคะ แต่ในแหล่งข้อมูลที่เรามียังมีเรื่องที่ดูเหมือนจะก้าวข้ามไปถึงการควบคุมกฎเกณฑ์ทางกายภาพด้วย เรื่องที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็น่าจะเป็นตอนที่ท่านพาคณะสงฆ์ข้ามแม่น้ำสะตง
ใช่ครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตอนที่ท่านนำคณะสงฆ์ธุดงค์ไปพม่า แต่ไปติดอยู่ที่ริมแม่น้ำสะตง ซึ่งสมัยนั้นทั้งกว้างแล้วก็เชี่ยวมาก ไม่มีสะพานหรือเรือแพเลยครับ
แล้วท่านทำยังไงล่ะคะในเมื่อไม่มีทางข้าม
วิธีการของท่านนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ ท่านสั่งให้พระทุกรูปที่ไปด้วยกัน เอาผ้ามาผูกตาตัวเองให้สนิท จากนั้นก็ให้มาเกาะชายจีวรของท่านไว้ แล้วเดินตามกันไปเป็นแถวเดียว พร้อมกับกำชับไว้เลยว่า ห้ามพูดคุยกันเด็ดขาด
ฟังดูเหมือนการฝึกสมาธิไปในตัวเลยนะคะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
พอเดินไปสักพักใหญ่ ๆ ท่านก็บอกให้ทุกคนหยุด แล้วก็แก้ผ้าผูกตาออก ปรากฏว่าทุกคนข้ามมาถึงอีกฝั่งของแม่น้ำอย่างปลอดภัยแล้ว ที่น่าอัศจรรย์คือ จีวรของพระทุกรูปไม่มีใครเปียกน้ำเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญคือไม่มีใครรู้เลยว่าท่านใช้วิธีไหนผ่าข้ามแม่น้ำที่กว้างขนาดนั้นมาได้
เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ มันเหมือนกับเรื่องเดินฝ่าสายฝนเลยนะคะ ที่ว่าท่านรับกิจนิมนต์ไว้แล้ว ฝนทำท่าจะตกหนัก ท่านก็บอกให้คนอื่นล่วงหน้าไปก่อนเลย
ใช่ครับ เรื่องนั้นก็เหมือนกัน แล้วพอท่านก้าวเท้าออกจากวัด ฝนก็เทลงมาทันที แต่ภาพที่คนเห็นคือ ฝนมันไม่ได้ตกลงบนตัวท่าน แต่เป็นการตกไล่หลังท่านไปตลอดทางเลย จนกระทั่งท่านเดินไปถึงบ้านงาน โดยที่จีวรไม่เปียกเลยแม้แต่นิดเดียว
เรื่องราวที่ท้าทายกฎธรรมชาติแบบนี้ ในแหล่งข้อมูลเรียกว่าเป็นอภิญญา มันคืออะไรกันแน่คะในเชิงความเชื่อ
อภิญญาเป็นศัพท์ที่น่าสนใจครับ คนทั่วไปอาจจะแปลว่าพลังวิเศษหรือปาฏิหาริย์ แต่ถ้าจะให้ถูกจริง ๆ มันคือความรู้ยิ่งหรือญาณวิเศษ ที่เกิดจากการบำเพ็ญสมาธิภาวนาในระดับที่ลึกมาก ๆ แนวคิดก็คือ เมื่อจิตถูกฝึกจนบริสุทธิ์ และมีกำลังตั้งมั่นถึงขีดสุดเนี่ย ข้อจำกัดทางกายภาพธรรมดามันก็จะเริ่มยืดหยุ่นได้ มันจึงไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์คาถา แต่เป็นผลลัพธ์จากสภาวะของจิตที่ถูกพัฒนาถึงขีดสุดครับ
เท่ากับว่าการข้ามแม่น้ำหรือการที่ฝนไม่เปียก ก็คือผลจากที่จิตของท่านมีกำลังสูงมากจนสร้างสภาวะบางอย่างรอบๆ ตัวท่านได้ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เรื่องเล่าก็ส่วนหนึ่ง แต่ในแหล่งข้อมูลระบุว่า เคยมีการทดสอบพลังจิตกันอย่างเป็นทางการด้วยใช่ไหมคะ ที่วัดพระปฐมเจดีย์
ใช่ครับ นั่นเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เลย ในปีพศ 2452 มีการจัดชุมนุมพระเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศเลยครับ100 กว่ารูปที่วัดพระปฐมเจดีย์เพื่อทดสอบพลังจิตโดยเฉพาะ
การทดสอบนี่เขาทำกันยังไงคะ ฟังดูเหมือนฉากในหนังเลย
เขาจะวางท่อนไม้ไว้ครับ แล้วเอากบไสไม้ซึ่งเป็นเครื่องมือช่างไม้นะครับ ไม่ใช่กบจริง ๆ วางไว้บนท่อนไม้ กติกาคือให้พระเกจิแต่ละรูปใช้พลังจิตของตัวเอง บังคับให้กบไสไม้ตัวนั้นวิ่งไปข้างหน้าจนสุดท่อนไม้ และต้องวิ่งกลับมาที่เดิมให้ได้ โดยที่ห้ามร่วง
แค่ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็น่าจะยากแล้วนะคะ แต่นี่ต้องให้วิ่งกลับมาด้วย
ยากมากครับ ปรากฏว่าพระอาจารย์ส่วนใหญ่สามารถบังคับให้กบวิ่งไปข้างหน้าได้ แต่พอจะให้วิ่งกลับเนี่ยกลับทำไม่ได้ มีพระอาจารย์แค่10รูปเท่านั้นจากทั่วประเทศที่ทำได้สำเร็จ ซึ่งการบังคับให้วัตถุเคลื่อนที่กลับเนี่ยต้องอาศัยกำลังสมาธิที่ละเอียดและควบคุมได้สมบูรณ์แบบจริง ๆ
และแน่นอนว่า1ใน10รูปนั้นก็คือหลวงพ่อกลั่น
ถูกต้องครับ การทดสอบครั้งนั้นเหมือนการยืนยันพลังจิตของท่านในระดับประเทศเลยทำให้ชื่อเสียงของท่านเป็นที่ยอมรับในหมู่พระเกจิอาจารย์ด้วยกันเอง ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในหมู่ชาวบ้านอีกต่อไป
พอมีชื่อเสียงระดับประเทศแบบนี้ก็ต้องมีคนอยากจะมาลองของบ้างใช่ไหมคะ เรื่องของนักเลงกับปืนยาวนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ดังมากๆ
เป็นเรื่องคลาสสิกเลยครับ มีนักเลงต่างถิ่นได้ยินกิตติศัพท์ ก็อยากจะมาทดสอบวิชาของท่าน พอมาถึงก็ขอท้าซึ่งซึ่งหน้าเลย หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร ท่านหยิบผ้าผืนหนึ่งขึ้นมา และก็โยนขึ้นไปในอากาศ บอกให้นักเลงคนนั้นยิง
แล้วก็ยิงไม่ออกตามคาด
ยิงไม่ออกครับ มีแต่เสียงดัง แชะ นักเลงคนนั้นก็งง คิดว่าปืนเสียหรือเปล่า ก็เลยลองหันปืนยิงขึ้นฟ้า คราวนี้เสียงดังสนั่นเลย พอเขามั่นใจว่าปืนใช้ได้ ก็หันกลับมายิงผ้าที่หลวงพ่อโยนอีกครั้ง ผลก็เหมือนเดิมครับ คือยิงไม่ออกอีกแล้ว สุดท้ายนักเลงคนนั้นถึงกับต้องวางปืนแล้วก้มลงกราบเลยครับ
นอกจากการป้องกันภัยแล้ว ยังมีเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกนะคะ คือเรื่องการแบ่งกายทิพย์ที่หลวงพ่ออั้นศิษย์ใกล้ชิดของท่านเป็นผู้เล่าเอง
อ้อ เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากครับ หลวงพ่ออั้นเล่าว่า ขณะที่ท่านกำลังนั่งกรรมฐานอยู่ในโบสถ์ก็เกิดนิมิตเห็นหลวงพ่อกลั่นมานั่งสอนกรรมฐานอยู่ตรงหน้าเลย ชี้แนะว่าทำผิดตรงไหน ควรแก้ยังไง ทั้งที่ตัวท่านเองก็รู้ดีว่า ในขณะนั้นตัวจริงของหลวงพ่อกลั่นกำลังนั่งคุยอยู่กับญาติโยมบนกุฏิไม่ได้อยู่ในโบสถ์ด้วยซ้ำ
มันคือปรากฏการณ์อะไรคะแบบนี้
ในทางอภิญญาเรียกว่ามโนมยิทธิครับ คือการสร้างกายที่สำเร็จได้ด้วยใจ เป็นการแสดงให้เห็นถึงการควบคุมสภาวะทางจิตที่สมบูรณ์แบบมากๆ สามารถถอดจิตหรือสร้างกายทิพย์ไปปรากฏในที่ต่างๆได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยังวนกลับไปที่รากฐานเดิม คือพลังแห่งสมาธิที่แก่กล้าอย่างยิ่งยวดครับ
มาถึงอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกลั่นที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเรื่องราวแห่งความคงกระพันชาตรี ซึ่งมีที่มาที่ไปน่าสนใจมาก เริ่มจากเรื่องปลาปักเป้าในคลองข้างวัด
ใช่ครับ สมัยก่อนในคลองข้างวัดพระยาเนี่ยมีปลาปักเป้าเยอะมาก แล้วมันก็ดุ ชอบกัดลูกศิษย์วัดที่ลงไปอาบน้ำจนเป็นแผลเวอะหวะกันประจำเลย วันหนึ่งหลวงพ่อท่านเลยคิดจะแก้ปัญหานี้ ท่านให้เด็กวัดลงไปในน้ำเพื่อล่อปลา ปลาก็เข้ามารุมกัดจริง ๆ นะครับ แต่ที่แปลกคือเด็กคนนั้นกลับไม่มีบาดแผลเลย
แค่นั้นก็แปลกแล้วนะคะ แล้วท่านทำยังไงต่อคะ
ท่านรถจับปลาปักเป้าพวกนั้นมาใส่ในถังจนเต็ม จากนั้นก็เอามือของท่านลงไปคนในน้ำในถังอยู่พักหนึ่ง พร้อมกับบริกรรมคาถา แล้วก็เทปลาทั้งหมดกลับลงคลองไปเหมือนเดิม ปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครเคยโดนปลาปักเป้าในคลองนั้นกัดอีกเลยครับ และที่สำคัญคือ ในแหล่งข้อมูลระบุว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ส่งทอดพระเนตรเห็นด้วยพระองค์เอง จนฝากตัวเป็นศิษย์ในที่สุด
นี่เองที่เป็นที่มาของวิชาอันเป็นเอกลักษณ์ของท่าน ที่เรียกว่า วิชาชาตรี หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วิชาลูกเบาใช่ไหมคะ เห็นว่ากะวิธีการประสิทธิ์วิชานี้ก็ไม่เหมือนใครด้วย
ใช่ครับ วิชาชาตรีของท่านไม่ใช่การสักยันต์ลงบนผิวหนัง แต่เป็นการชักยันต์คือการใช้นิ้วมือลากไปบนร่างกายของศิษย์พร้อมกับภาวนาคาถากำกับ ซึ่งในพิธีขึ้นครูจะมีการทดสอบโดยการใช้ของหนักๆอย่างหินลับมีดก้อนใหญ่ๆ ทุ่มใส่ศิษย์เลย แต่ผลคือไม่เจ็บหรอคะ ไม่ใช่แค่ไม่เจ็บครับ แต่ผู้ที่ได้รับการครอบวิชาจะรู้สึกเหมือนโดนของที่เบามากๆ อย่างนุ่นหรือปุยนุ่นทุ่มใส่เท่านั้นเอง นี่จึงเป็นที่มาของชื่อวิชาลูกเบาครับ หลักการของมันคือการเปลี่ยนแปลงสภาวะการรับรู้แรงกระแทก เป็นเรื่องของจิตใจที่มีผลต่อร่างกายโดยตรง
และพุทธคุณด้านนี้ก็ถูกเชื่อว่าถ่ายทอดมาอยู่ในเหรียญของท่านด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีเรื่องเล่าจากผู้มีประสบการณ์นับไม่ถ้วนเลย
ถูกต้องครับ มีตั้งแต่เรื่องชาวบ้านที่โดนคนร้ายดักยิงด้วยปืนลูกซองในระยะแค่ 2 เมตร แต่กลับยิงไม่เข้าเลยสักเม็ด หรือเรื่องของกำนันคนดังที่ถูกยิงด้วยปืนพกหลายนัดก็ไม่เข้า จนคนร้ายต้องบุกเข้าไปกระชากสร้อยคอที่มีเหรียญหลวงพ่อกลั่นออกไปก่อน ถึงจะทำอันตรายได้ เรื่องทำนองนี้มีอีกเยอะมากครับ
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ ตั้งแต่ความเมตตาต่อสรรพสัตว์การแสดงอภิญญา พลังจิตที่ผ่านการทดสอบระดับประเทศ ไปจนถึงวิชาคงกระพันชาตรี จะเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้ล้วนชี้ไปที่จุดร่วมเดียวกัน คือหลวงพ่อกลั่นเป็นพระสงฆ์ผู้มีบารมีสูงส่งอย่างแท้จริง และบารมีนั้นก็เกิดจากการบำเพ็ญเพียรฝึกฝนจิตใจ จนกลายเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คนมาทุกยุคสมัยค่ะ
ใช่เลยครับ และข้อคิดสำคัญที่เราได้จากเรื่องราวนี้ก็คือ พลังที่แท้จริงอาจไม่ได้มาจากอำนาจภายนอก แต่อยู่ที่การฝึกฝนจิตใจภายใน และความเมตตาที่แผ่ออกไปโดยไม่มีประมาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นฝึกฝนได้ในวิถีของตนเองครับ
ในแหล่งข้อมูลบอกว่าสรรพสัตว์สามารถสัมผัสได้ถึงกระแสเมตตาพิเศษของหลวงพ่อ มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันนี้ ตัวเราเองกำลังแผ่พลังงานแบบไหนออกไป และมีอะไรบ้างที่กำลังสัมผัสมันอยู่รอบๆตัวเรา
จบคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ